ลองหลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ คุณรู้สึกถึงลมที่พัดผ่านไหม ฉันชื่อนภาพร อายุ หกสิบห้า ปี ครั้งหนึ่ง ชีวิตฉันติดอยู่ในกรงของโต๊ะทำงานและนาฬิกา แต่แล้ว ฉันค้นพบเส้นทางใหม่ ดิจิทัล โนแมด ลองนึกภาพตามฉัน คุณเดินบนหญ้าชุ่มฉ่ำ หายใจช้าๆ วันนั้น ฝนตกพรำๆ ฉันเปิดคอมพิวเตอร์ และพบโลกที่ไร้ขอบเขต ฉันเริ่มเขียน วาด และหายใจได้เต็มปอด จากเชียงใหม่ถึงบาหลี ฉันกล้าขึ้นเครื่องคนเดียว วาดท้องฟ้าที่เปลี่ยนสี และเขียนเรื่องราวให้โลกอ่าน จิตวิญญาณของฉันตื่นขึ้น คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ชีวิตดิจิทัล โนแมด ไม่ใช่แค่การทำงานจากที่ไหนก็ได้ แต่เป็นการหายใจไปกับความฝัน ฉันทำได้ในวัย หกสิบห้า แล้วคุณล่ะ กล้าจะเริ่มเมื่อไหร่ หลับตาลงอีกครั้ง คุณเห็นตัวเองอยู่ที่ไหน บอกฉันใต้คอมเมนต์นี้ กดไลค์ แชร์ และติดตาม เพื่อลมหายใจแห่งอิสรภาพของคุณเอง นภาพร ดิจิทัล โนแมดวัย หกสิบห้า รอคุณอยู่นะคะ